เลย
ครับผมสวัสดีครับคิม PROXIE ครับ
ครับผมครับอ่ะ
ครับ
เปิด Pop Mart วันนี้ครับ
ก็เปิด Pop Mart วันนี้ใช่ครับความรู้สึกก็ตื่นเต้นนะครับผมแล้วก็ดีใจมากๆครับผมที่วันนี้ได้มาร่วมเดินนะครับผมก็ต้องขอบคุณทาง
ครับ
Pop Mart นะครับผมไทยแลนด์ที่ให้โอกาสคิมได้มาเดินวันนี้ครับ
เรามีตัวไหนที่แบบชื่นชอบหรือสะสมอะไรอย่างนี้ไหมครับ
จริงๆแล้วตัวคิมเองเนี่ยชื่นชอบตัวลาบูบูครับผมกับจะมีตัว Twinkie Twinkle ที่เป็นตัวสีเหลืองๆครับที่คิมจะชอบมากๆเป็นพิเศษครับใช่
เราสาย art toy เหมือนกันเลยคิม
จริงเหรอครับ
อ้าวมันพี่ถามเนี่ยเราสายนี้เหมือนกันเราสาย
ผม อ๋อผมสายนี้ผมสาย
art toy เหมือนกันเลย
art toy เหมือนกันแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยดูครับใช่
เออ ปกติมีตัวคอลเลคชันไหนที่เก็บสะสมพิเศษไว้สำหรับคิม
เออ
จริงๆถ้าลาบูบูผมมีทุกเวอร์ครับ
โอ้จริงเหรอว้าว
ลาบูบูผมมีทุกเวอร์ครับผมไม่
อ่ะพี่ขอไปบ้านได้ไหม
<laughs> นี่ผมมีนี่อันนี้
คือเรา
secret นะครับแต่ตัวนี้ผมไม่มีครับอันนี้ผมยืมเข้ามา
แล้วอย่างวันนี้ได้เดินดูแล้วมีจะแบบช็อปไปเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้เพิ่มไหม
ใช่ จริงๆถ้าชอบสุดเลยวันนี้น่าจะเป็นน้องมอลลี่ครับผมพระเอกของงานเลยครับใช่น้องมอลลี่Mango Sticky Rice ครับเพราะว่าน่ารักมากๆแล้วก็ให้ข่าวว่าที่นี่ที่ไทยเป็นที่แรกด้วยใช่ไหมครับแล้วก็คิดว่าโอ้โหน่าสะสมมากๆเลยครับตัวนี้น่าสนใจครับ
ให้ฝากเนาะแฟนคลับแบบเชิญชวนมาช็อปมาดูแบบ Pop Mart ที่นี่ได้เคาน์เตอร์ครับ
ครับผมก็นะครับผมฝากนะครับผม store ใหม่นะครับของทาง Pop Mart นะครับผมก็สามารถมาเยี่ยมชมได้แล้วนะครับมีน้องๆ character มากมายน่ารักน่ารักเลยครับ Crybaby ลาบูบูมีทุกอย่างทุกตัวแน่นอนครับผมฝากด้วยนะคร
เอัออ่ะ
บ
อาตีสุดฮอตของช่วงนี้เลยสำหรับคิม
อะไรนะครับ
หนุ่มตีสุดฮอตของช่วงนี้เลยเราน่ะเออ
หนุ่มตี๋สุดฮอตครับผมปล่อยเพลงนะครับวันที่ 23 นี้ครับ
เออ
เป็นไงบ้างกับกระแสของคิมที่แบบว่าอุ้ยมาตลอดแบบว่าไม่ว่าทำอะไรเป็นมีมไปหมดเลยในโซเชียล
จริงๆแล้วผมว่าน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Bad Shorty ครับเพราะว่ารู้สึกว่าพอหลังๆมาหลังจากเต้น
อืม
Bad Shorty เนี่ยผมรู้สึกว่ามันปลดล็อกอะไรสักอย่างในตัวคิมครับมันรู้สึกว่าพอเราเต้นแรงขึ้นอย่างเงี้ยมันเหมือนกับงานมันก็มาตามถ้าเราเต้นแรงผมก็เลยคิดว่าถ้าเราใส่สุดทุกงานงานน่าจะมาหาเราทุกงานมั้งครับใช่ผมก็มองไปอย่างนั้นครับ
อ๋อ เออ ก็เลยไปได้ทุก way เลย
ไปได้ทุก way ครับใช่ครับ
มาสุด ล่าสุดองุ่นใส่มัททักเป็นยังไงฮะ
อะไรนะครับ
องุ่นใส่มัททักเป็นยังไงองุ่น
องุ่นชัยมันคัดก็ตอนนั้นได้งานครับผมกลายเป็นพรีเซนเตอร์ครับผมของไอศครีมวอลครับใช่แล้วเขาให้ใส่ชุดองุ่นเขียว
เออ เออ
ผมก็ ในใจตอนแรกผมก็ใส่ก็ไม่ได้คิดอะไรครับผมแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าใส่ทุกคนจะชอบขนาดนี้จริงๆแล้ว
เออ เออ
เป็นไวรัล
ถ้าบอกว่า PROXIE ถามว่ามองกันเองแบบตลกไหมรู้สึกว่าเฉยๆนะเพราะว่าเห็นว่าทุกวันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วรู้สึกว่า
เออ เออ
ถ้าใส่อะไรเนี้ยไม่แปลกอะไรครับแต่ว่าพอออกไปข้างนอกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนดูชอบอ่ะแล้วก็เหมือนกับหลายคนอาจจะไม่คิดมาครับว่าเราจะมาใช้ความหล่อในด้านนี้ครับ
เออ เออ
ใช่ครับ
แต่ชุดที่ไม่เคยมีปัญหาสำหรับการเต้นของ
แต่
PROXIE เนาะใส่ชุดอะไรมันก็เต้น
เออ ก็เต้นได้
ก็เต้นได้หมด
เต้นสุดได้ครับจริงๆแล้วถ้าวันนั้นไม่ติดว่าเขาให้ถอดชุดก่อนผมว่าน่าจะได้เห็นโชว์ชุดองุ่นครับ
เออ เออ
ใช่ครับ
จาก Bad Shawty ที่เราเต้นแบบสุดแล้วเนี่ยซิงเกิลถัดไปเนี่ยเราจะยังไง
จริงๆแล้วซิงเกิล Bad Shorty เต้นสุดใช่ไหมครับผมบอก
อืม
เฮ้ย spoil นี่ spoil ป่ะนะแต่บอกว่ามีโยกด้วยกันนะมีโยกสุดเหมือนกันครับ
อ่า
ใช่ครับ
ซิงเกิลใหม่ที่จะปล่อยเนี่ย
ที่จะปล่อย
แค่เบาบอก Bad Shawty เหรอหรือยังหนักกว่าอยู่หรือว่าคนละแนว
ผมจะใช้คำว่าเนื่องจากเราเปิดมาครับเราอยากทำเพลงหลากหลายสไตล์หลากหลายกลุ่มใช่ไหมครับผม ใช้คำว่าคนละแนวดีกว่า
อ่า
ใช่ครับผมแล้วก็อยากให้เราติดตามเป็นแนวใหม่ แนวใหม่แบบสับที่หลายคนไม่เคยฟังมาก่อนแน่นอนจะเคยฟังได้ไงก็ยังไม่ปล่อยอ่ะเนาะ
แต่หมายว่า PROXIE กล้าลองแนวใหม่ๆตลอดเวลาสำหรับ PROXIE ทำไมมันต้องทำงานอะไรที่มันท้าทายกับอะไรที่ใหม่ๆสำหรับ PROXIE
เพราะว่าพวกเรารู้สึกว่าเราเองก็อยาก explore ครับผมอยาก explore แนวหลากหลายครับแล้วเราก็ไม่อยากอยู่กับที่เราอยากสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆเราอยู่ตลอดครับใช
อ่าแต่ว่าไหนๆอะตอนที่ปล่อยว่าจะ
่
spoil ว่าจะมีซิงเกิลใหม่อะมันขึ้นเทรนด์ขนาดนั้นแล้วอะต้อง
ครับ
spoil ต่ออีกหน่อยไหมให้มันสมกับที่เขาเล่นเทรนด์หนักขนาด
อีก
โอ้จริงๆแล้วทุกคนน่าจะเห็น
นี้
spoil หลายๆอย่างมาแล้วบ้างครับไม่ว่าจะเป็นแบบอากาศเอยมีหกอากาศฤดูหรือมีเครื่องดนตรี
อ่า
อ่า
ผมว่าหลายคนอาจจะแบบแฟนๆเรียกร้องป๋องแปงแบนมากๆครับผมก็
อ่า
ไม่ชัวร์ว่าจะใช่ไหมนะครับผมก็ลองรอติดตามครับผมเพราะว่าใกล้มากๆแล้วเราลองว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็ทุกคนน่าจะชอบแน่นอนครับ
วันนี้จะ spoil อะไรดี
แล้วอย่าง แล้วอย่างของคิมอ่ะเออ
มารู้ดูกันแล้วเครื่องดนตรีก็แล้ว
เอา
เพิ่ม
วันนี้จะมีอะไรอีกมาดูเนี่ยมีคำใบ้
อะไรไหม spoil เพิ่ม
เอาเป็น spoil ในแบบของคิม
อะไรอีก
ในแบบทีมหน่อย
PROXIE หน่อยสิ
ถ้า spoil
ซิงเกิลนี้
จริงๆ โอ้โห คน spoil ไม่มาด้วยสิวันนี้
เออเราทำหน้าที่แทนหน่อย
ทุกที รับ job ทำหน้าที่แทนนะครับ
เราเป็นตัวแทน
ผมจะให้ว่า มัน อย่าไปเลยดีกว่าครับ
นะ
อย่าไปเลยดีกว่า
ไปเลยดีกว่าคือ
อย่าไปเลย
อย่าไปเลยดีกว่าครับ
อันนี้เป็นท่อนหนึ่งในเพลงหรือเปล่า
ไม่รู้ครับไม่รู้อาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับผมอาจจะพูดอะไรขึ้นมาก็ได้ครับผมใช่ตุ๊กตาวันนี้น่ารักมากนี่
อย่าไปเลยดีกว่า
ชื่อเพลงซิงเกิลใหม่เหรอ
ที่ไหนดีที่ไม่ต้องไป
<laughs>
ชื่อเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่
ชื่อเพลงใหม่เหรอครับผมชื่อเพลงใหม่ใครไม่ประกาศเลยฮะ
ไม่ที่เราพูด
<laughs> อะไรนะครับ
ที่ spoil มาคือเป็นจะเป็น
ไม่ใช่
ที่ spoil มาคือไม่ลองเชื่อมต่อดูครับ
ให้ไปต่อเชื่อมต่อ
ใช่ฮะ
เราอยากจะ
ดูเป็น
ผมเพราะว่าผมเป็น
เป็นคนแรกที่พูดไหม
คำใบ้
สายเชื่อมต่ออยู่แล้ว
เราอยากจะเป็นคนแรกที่บอกชื่อเพลงไหม
โอ้โหผมจะปาดหน้า official ผม
ก็บอกเลย
official ผมจ้องแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เย็นๆนะ <laughs> ครับผม
อ่ะแล้วนอกจากซิงเกิลค่ะเดี๋ยวเราจะมีอะไรให้แฟนๆติดตามอีกบ้างคะ PROXIE
ก็แน่นอนครับผมอย่างสิ้นเดือนนี้ครับผมเราก็ได้มีการไป Hello Boys ครับผมเป็น Asia Tour นะครับก็เราจะไปบุกกันที่อินโดครับผมตามด้วยเวียดนามนะครับก็สำหรับใครสนใจก็ยังสามารถหาบัตรจับจองได้อยู่ครับ
เอาเล่นเกมเล่นเกม
อ่า
วันนี้ไปกี่ประเทศสองประเทศ
สองประเทศครับผมต่อกันครับ
สองเมือง
แล้วแฟนๆชาวไทยล่ะคะ
แฟนๆชาวไทยแน่นอนยังไม่ทิ้งแน่นอนครับผมเราไม่ทิ้งแฟนๆชาวไทยแน่นอน
เออ
ก็นะครับหลังจากปล่อยเพลงมาแล้วก็มีประกาศ busking ไปแล้วครับผมใช่ก็ทุกคนก็สามารถติดตามรายละเอียดอัปเดตได้ผ่านทางPROXIE Official ได้เลยครับตารางงานครับ
เป็นขวัญใจโนหนึ่งของพี่เกลเนาะยังไงบ้างเอ่ยคิม
ใช่ครับผมล่าสุด มีโนหนึ่งคนใหม่แล้วครับนี่ผมเห็นแล้ว
อ๋อ
น้องไทยน้องไทย
จริงเหรอ
ใช่ น้องพี่คิมอาจจะโดนพักอยู่ข้างๆกันตอนนี้ฝุ่นเกาะนะครับล้อเล่นครับผมแต่ว่า
โดนเบียดเหรอ เออ ความ
เดี๋ยวว่าถ้าวันไหนว่างๆเดี๋ยวว่าชวนน้องไทยเดี๋ยวพาไปเล่นกับเกลดูครับ
อ๋อ
เป็นไงบ้างคะเล่นกับน้องเกล
เออเล่นกับน้องเป็นไงความน่ารักของน้องครับน้องโต
ผมจะบอกว่าเป็นเด็ก4 ขวบที่พลังเยอะมากๆ3ขวบเองใช่ไหมครับ
เออ 3 ขวบกว่า
3ขวบที่พลังเยอะมากๆซึ่งตอนนั้นน้องผมไปเล่นเป็นเหมือนบ้านบอลลูนเลยใช่ไหมครับแรกๆก็แบบวิ่งกันในบ้านแล้วเป็นบ้านแบบเป็นบ้านเตี้ยๆพี่แต่ผมไปเล่นกับน้องคือแบบผมแบบเป็นเด็กโข่งเลยครับวันนั้น ใช่แต่ว่า
เราโดนน้องตกยังไงบ้างเอ่ย
enjoy อะไรนะครับ
โดนน้องตกยังไงบ้าง
โอ้เพราะว่าน้องคือฉลาดมากๆเลยผมรู้สึกได้ถึงความแบบเอ็นดูมากๆเลยของน้องครับแล้วก็แบบเราเล่นหลายๆอย่างมากเลยน้องก็จะมีมุมเล็กๆบางทีแบบเอาไข่ข้างนอกมาแล้วเก็บเดี๋ยวเราอยู่ในนี้กันนะเราไม่ออกไปไหนกันนะไม่หิวกินอะไรอะเกลก็กินไข่อันนี้แหละพี่อะไรอย่างเงี้ยใช่แบบน่ารักมากครับ
มีไปออกกำลังกายด้วยกันด้วย
ออกกำลังกายด้วยกันไหมไม่รู้ว่าผมไปออกกำลังกายคนเดียวหรือเปล่าเพราะว่าเกลจะไม่ต้องไปอุ้มใช่ไหมผมว่าอุ้มไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยไม่รู้หนักกว่าเดิมหรือเปล่าใช่ <laughs> แต่เกลแข็งแรงมากนะครับไม่รู้ถ้าเห็นในคลิปเนี่ยจะเห็นแบบเกลยกดัมเบลขึ้นมา
เราได้
อ้าว
2อันนะนี่ในคลิปใช่ในคลิปเป็นทีไรจริงๆยกได้2อันพร้อมกันด้วย
เออ
ซุปเปอร์คิดปะเนี่ย
มีให้ตุ๊กตาอะไรเปล่าคะ
ใช่
มีให้ของขวัญด้วยตุ๊กตาให้
อะไรนะครับ
มีให้ตุ๊กตาน้องให้น้องเปล่า
น้องไหม
แล้วให้ตุ๊กตาน้องหรือเปล่าผมว่าวันนี้แหละครับผมมีหลายตัวเลยฮะน่าสนใจมากๆว่าจะเดี๋ยวไปฝากเกลสักตัวก็ได้ฮะ ใช่
โอเค
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปมา